อ่ะโอเคครับวันนี้เราก็มาพบกับร้าน J-Fishing กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราได้อ่ะคนแกะคนใหม่มาอันนี้ช่างโอมนะครับ
ครับผม
อ่ะปกติเราจะต้องผมเป็นคนถ่ายเองเนาะอันนี้ก็เปลี่ยนคนแกะ พอดีว่ามี ลูกค้าฝากเอา รอกมาดูหน่อยนะครับว่าทำไมมันไม่ค่อยลื่น อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ ยี่ห้ออะไรเอ่ย
Lizard ครับผม
ยี่ห้อ Lizard นะครับ รูปอะไรเนี่ยจิ้งเหลน
กิ้งก่าครับกิ้งก่า
<laughs> เอากิ้งก่ากิ้งก่า อ่าลูกปืนเท่าไหร่เนี่ยโอ้สิบเก้าบวกหนึ่งเลย
เก้าหนึ่ง
มีรอบตัวไหนให้เยอะกว่านี้ไหมครับ สิบเก้าบวกหนึ่ง รอบเจ็ดจุดสอง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวดูกันแค่นี้แล้วกันเพราะว่าเราจะไม่ได้ขายรุ่นนี้เราแค่เอามาผ่าให้ดูกันเล่นๆเฉยๆ แต่แขนสวยมาก อ่ะช่างโอมผ่าเลยครับ
ครับผมเริ่มก่อนเลยนะครับผม
อ่าเดี๋ยวดูทีอันนี้ฝาหน่วงแม่เหล็ก อ่ามีลูกปืนหนึ่งตลับนะครับ นี่สปูน นะหน้าตาแปลกๆแต่ก็มีลูกปืนด้วย โอ้ให้ไดเกียร์เป็นทองเหลืองด้วย ตัวนี้ทางคนส่งมาก็บอกว่า สั่งมาจากใน อ่าเว็บช้อปปิ้งช็อปเว็บหนึ่งนะครับในราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ อ่ะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
แหวนเยอะมาก
อ่ามีลูกปืนป่ะ
ไม่มี
อ้าวโล่งเลย อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อน
ไม่มีนะครับไม่ได้
นะ เห็นเห็น pinion แกนข้างในเลยนะครับ pinion เกียร์นวลเป็นทองเหลืองซะด้วยอ่ะโอเค อ่ะถอดเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราลองนับที่ลูกปืนมีเท่าไหร่ละ มีตอนนี้อย่างละทีละหนึ่งแล้วก็เป็นสอง อันนี้มี มีสองนะครับ เป็นลูกปืนธรรมดาหนึ่งแล้วก็กันตีกลับหนึ่งแกมีตรงอื่นอีกไหมครับ
ไม่น่าจะมีนะครับ
อ่าไม่น่ามีละ ก่อนน็อปก็หมุนฝืดๆก็คงไม่มีลูกปืนด้วย เพราะฉะนั้นที่เราเจอกันจริงๆก็คือ อ่าต้องนับเป็นสามบวกหนึ่ง แต่แขนสวยจริงนะ
สวยครับ
ขโมยของลูกค้าได้ไหมเนี่ย
อย่าเลยดีกว่าครับ นี่ครับ
<laughs> นะดูเบรกหน่อย เออแต่เมื่อกี้ไม่ได้ ลองทดสอบให้ลูกค้าดูหน้ากล้องนะ ว่าไอ้ เบรกนี่คือไม่อยู่เลย นะครับ เฟืองขับเป็นทองเหลืองด้วยนะครับ มีรอยคราบจระบีแห้งๆด้วยนะ
ลอกจาก Lazada นะครับ
อ่าโอเคก็ชิ้นส่วนก็ไม่ได้ต่างอะไรกับรอกอื่นปกติเท่าไหร่ แต่ว่าทำไมจระบีมันเขอะขนาดนี้เนี่ย
ตอนนี้ก็ผ่าอย่างคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ผ่าแบบว่าละเอียดอะไรมาก
อ่าอันนี้เราก็แกะดู ผ่าดูกันข้างในเฉยๆ ก็โอเคครับผ่าให้รู้กันว่ารอกรุ่นนี้เป็นอย่างนี้ ส่วนใครที่จะ ซื้อไม่ซื้อยังไงชอบแบบไหนก็อันนี้แล้วแต่สไตล์แต่ละคนกันไปนะครับ ไม่มีบอกว่าผิดถูกหรือว่าดีไม่ดีไงนะครับแค่ให้ดูข้างในกันเฉยๆ